สวัสดีท่านผู้ฟังที่เคารพทุกๆท่านที่ติดตามฟังผ่านช่องเล่าเรื่องผีๆ ช่องที่นำเอาเรื่องผีๆมาเล่าสู่กันฟัง บางเรื่องก็สนุกสนานสยดสยองขวัญบาง บางเรื่องก็แนวคติเตือนใจ เรื่องที่จะเล่าต่อไปนี้ก็เกี่ยวกับการที่คนเรามีความโกรธความเกลียดกันและกันก็มักจะมาจากการขัดแย้งผลประโยชน์แก่กันและกัน สุดท้ายถึงขั้นต้องมาฆ่ามาแกล้งกันเลยทีเดียว เรื่องมีชื่อว่าคนเล่นของ เมื่อสามสิบปีที่ผ่านมาได้มีโอกาสพบชายคนหนึ่งป่วยแบบแปลกๆ คือมีลักษณะบวมโตและก็โตขึ้นทุกๆวัน จนแทบจะเดินไม่ได้เลยทีเดียว ชายคนนี้ตอนนั้นอายุเพิ่งเข้า ยี่สิบห้า ปีพอดี อยู่ในช่วงของเบญจเพส มีอาชีพทำนาทำสวน นาที่แกทำนั้นติดกับเพื่อนบ้านอีกคน ซึ่งเป็นคนชรารูปร่างหน้าตาใหญ่โต ไม่ชอบสุงสิงกับใครเท่าไหร่ จากการสังเกตชายชราคนนี้ ได้ทำนาติดกับชายหนุ่ม เรื่องเริ่มเกิดขึ้นก็เรื่องน้ำนี่แหละที่ทำให้ทั้งสองผิดใจกัน ก็คือได้ใช้น้ำในคลองร่วมกัน มีอยู่ว่าวันหนึ่ง ชายหนุ่มกับชายชราได้นำน้ำเข้าสวน ซึ่งก็ใส่พร้อมๆกันในวันนั้น ตอนกลางวันก็ได้แบ่งกันไปตามส่วนที่เข้าสวน แต่ในช่วงของกลางคืน ชายหนุ่มก็ได้ด้วยความเห็นแก่ตัว ก็ได้ปิดน้ำเข้าของที่ตัวเองหมด และก็เป็นจังหวะเดียวกันกับที่ชายชราก็มาดูน้ำเช่นกัน ว่าน้ำที่ตนใส่นั้น ส่วนใหญ่แล้ว ก็จะต้องอาใส่ตอนกลางวัน แต่พอมันไม่พอก็ต้องเข้ามาจนถึงกลางคืน จึงได้เดินมาดูว่าน้ำที่ใส่สวนนั้น ครบหมดหรือยัง แต่พอเดินมาเห็นปากช่องน้ำที่ของแกถูกปิด แกก็เกิดความโกรธความโมโห ก็ได้ด่าว่าไป กับชายหนุ่มว่าเห็นแก่ตัว ไม่แบ่ง กลางวันก็แบ่งกันแล้ว น่าจะมีเท่าไหร่ก็เอาเท่านั้น ไม่น่าจะต้องมาปิดของตนเองเลย ก็ได้เกิดเหตุการณ์ทะเลาะกันไป หลังจากเหตุการณ์นั้นผ่านไปได้สักอาทิตย์กว่าๆ ชายหนุ่มก็ป่วยไม่สบาย แต่ที่แปลกก็คือตามร่างกายเกิดอาการบวม และก็บวมมากขึ้นทุกวันทุกวัน ผิดปกติ ญาติญาติก็นำไปโรงพยาบาล รักษาก็ไม่หาย ญาติจึงปรึกษากันว่าน่าจะโดนของใส่ ดังนั้นจึงไปหาหมอทางไสยศาสตร์เพื่อมารักษา พอจะเริ่มดีขึ้นมาบ้าง ก็กลับมาเป็นแบบเดิม เปลี่ยนหมอก็หลายคน ก็รักษาไม่หาย สุดท้ายก็ต้องไปขอพระสงฆ์ช่วยรักษา ตอนไปรักษาที่วัดนั้นมีอยู่คืนหนึ่งตอนใกล้แจ้ง พ่อของชายหนุ่มก็ได้ออกไปเข้าห้องน้ำ แต่ลืมปิดประตูห้องนอน ก็เกิดเหตุการณ์ที่แปลก ชายหนุ่มร้องขอความช่วยเหลือด้วยความกลัว ปากก็บอกว่ามันมาอีกแล้ว มันจะมาทำร้ายช่วยด้วย ส่วนเพื่อนของชายหนุ่มที่ไปนอนเป็นเพื่อนนั้นก็ตกใจตื่นขึ้นมา แต่สิ่งที่แปลกมากไปกว่านั้นอีก เพื่อนของชายหนุ่มเห็นเงาลางๆมันยืนอยู่ข้างๆของชายหนุ่ม พอจะลุกไปช่วยเพื่อน ก็ไม่สามารถลุกไปช่วยได้ แถมร่างที่เห็นลางๆยังส่งสายตาอันดุร้าย น่ากลัว ทำให้เพื่อนของชายหนุ่มไม่สามารถช่วยเหลืออะไรได้ ก็เป็นจังหวะพอดีที่พ่อของชายหนุ่มก็กลับจากการเข้าห้องน้ำมาพอดี เหตุการณ์ก็กลับมาเป็นปกติ ตอนเช้าเพื่อนของชายหนุ่มก็ได้เล่าให้พระที่เป็นเจ้าอาวาสฟังว่า เมื่อใกล้รุ่งเห็นเงาลางๆ แต่ไม่รู้ว่าเป็นใคร พอเราจะสังเกต มันก็ส่งสายตาดุร้ายมาก ทางเจ้าอาวาสก็ให้คำแนะนำว่าให้นำชายหนุ่มที่ป่วยไปรักษาอีกแห่งหนึ่ง พอดีมีเพื่อนที่เป็นพระอีกรูปที่อยู่ต่างจังหวัด เดี๋ยวจะให้ที่อยู่และเดินทางไปรักษา เพราะว่าอยู่ตรงนี้คงรักษาไม่หายเป็นแน่แท้ เพราะว่าคนที่ใส่ของนั้นอยู่ใกล้ ก็จะคอยมาใส่หรือมาดูแลอยู่ตลอด จึงต้องย้ายที่รักษา หลังจากที่ไปรักษาตามที่เจ้าอาวาสแนะนำ ชายหนุ่มก็ได้หายจากการที่โดนของใส่ และหลังจากนั้นก็ได้มาพักผ่อน ก็เลยต้องบวชหนึ่งพรรษา เพื่อที่จะได้ปฏิบัติรักษาศีล เรื่องนี้ที่เกิดขึ้น ก็ทำให้ชายหนุ่มนึกคิดได้ว่า จากเหตุที่ตนเองเห็นแก่ตัว เพื่อที่จะเอาน้ำเข้าสวนของตนเองนั้นทั้งหมด ก็เลยเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้น ก็ต้องมาโดนของใส่ ทั้งๆที่ไม่ทราบสาเหตุอาการ มีแต่บวมอย่างเดียว กินได้ไม่สามารถขับถ่ายได้ จึงเป็นเหตุให้เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ต้องค้นคิดไปอีกนาน กับแค่น้ำถึงกับจะเอาชีวิตกันเลยทีเดียว นี่แหละนะมนุษย์เรา รู้หน้าไม่รู้ใจ ดังคำโบราณท่านกล่าวไว้จริงๆ อย่าไว้ใจทาง อย่าวางใจคน จะจนใจเอง ก็ยังใช้ได้อยู่ณทุกวันนี้ ดีที่ตนไปรักษา ที่ไกลจากคนที่ทำของใส่จึงรักษาหายได้ สุดท้ายก็ต้องขอขอบคุณในการเข้ามารับฟังเล่าเรื่องผีผีผ่านช่องเล่าเรื่องผีผี ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดรูปกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดเรื่องเล่าสนุกสนุกยังรออยู่ในคลิปต่อไป และอย่าลืมติดตามกันนะครับ สวัสดีทุกๆท่าน